ทำบุญหน่อยไหมครับ ทำบุญนำทานหน่อยนะครับ ทำบุญหน่อยไหมครับ ทำบุญนำทานหน่อยนะครับ ทำบุญหน่อยไหมครับ
ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ
ทำบุญนำทานหน่อยครับทำบุญนำทานหน่อยนะครับทำบุญนำทานหน่อยครับ ทำบุญนำทานหน่อยนะครับ
ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ
ทำบุญนำทานหน่อยครับทำบุญนำทานหน่อยนะครับทำบุญนำทานหน่อยครับ
ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ
ทำบุญนำทานหน่อยครับ ทำบุญนำทานหน่อยครับทำบุญนำทานหน่อยครับ
อ่ะนี่จากคนสวย พี่ให้หมดนี่เลยนะ
ขอบคุณนะคะ พี่ทั้งหล่อแล้วก็ใจดีมากเลยอ่ะ
แหมสวยๆอย่างนี้เนี่ยไม่น่ามาเป็นขอทานเลยเนาะไปเป็นเมียพี่ดีกว่าไหม
พี่ครับพี่ครับทำบุญนำทานหน่อยไหมครับพี่สงสารผมเถอะนะครับผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วอะนะครับนะครับ
โวยบ้า เดี๋ยวขี้ใครมึงเนี่ยก็เปื้อนกางเกงกูหมดหรอก คนบ้าอะไร เหม็นขมคอเลยว่ะ
โห นี่ เขาให้เงินเธอเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็คนมันสวยอะนะ ก็ต้องใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์ เก็บก่อน ขอเงินกินข้าวหน่อยค่ะ ขอทำบุญนำทานหน่อยค่ะ
ทำบุญนำทานหน่อยครับทำบุญนำทานหน่อยนะครับ
ขอเงินกินข้าวหน่อยค่ะ
พี่ครับพี่ครับทำบุญนำทานหน่อยนะครับพี่
พี่ไม่มีเงินสดเลยอะ แต่ พี่มีอาหารนะ
ผมเอาครับพี่ผมเอาครับ
กูไม่ได้คุยกับมึง นี่จ้ะน้องคนสวย
ขอบคุณค่ะ โหย วันนี้ได้ทั้งเงินแล้วก็ของกินด้วยอ่ะ ไปดีกว่า เน่ เมื่อกี้ นายไม่ได้อะไรเลยเหรอ
อืม ไม่ได้อ่ะ
อยากได้เงินนี้ไหม
อยากได้สิอยากได้ ถ้าฉันได้เงินนี่อ่ะฉันต้องมีเงินกินข้าวหลายวันแน่ๆเลยอ่ะ
<laughs> นี่ถ้านายอยากได้เงินเนี้ยแล้วก็ ไปทำงานเองสิ ไปดีกว่า วู้ วู้แล้ว
เอา อะไรของเขาเนี่ย ทำบุญนำทานหน่อยครับ ทำบุญนำทานหน่อยครับทำบุญนำทานหน่อยนะครับทำบุญนำทานหน่อยครับ
ผู้ชายให้น้ำด้วยอะ
นี่ เธออีกแล้วเหรอ โอ้ย ฉันอุตส่าห์ย้ายที่มาตรงนี้แล้วนะยังจะตามมาอีก
ทำบุญทำทานหน่อยค่ะทำบุญทำทานเนี่ย
ทำบุญนำทานหน่อยครับพี่คนสวยทำบุญนำทานหน่อยครับพี่คนสวย
เฮ้ย
เฮ้ย
โห บอลหล่นทับเลยเว้ย
โอ้ยโอ้ยนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ไม่ต้องพูด เดี๋ยวคนมาเห็นเข้ารีบไปกันเถอะเฮ้ย
ไม่ แต่เนี่ยมันไม่ใช่เงินของเรานะ
เฮ้ยช่างมันเถอะไปเร็วๆ
ไม่ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ฉันจะเอาเงินนี่ไปคืน พี่คนสวยพี่คนสวย
เฮ้ย
พี่คนสวยรอผมด้วยครับพี่คนสวย
รอด้วย
คุณคนสวยครับคุณครับคุณครับ พี่ทำเงินตกไว้อะครับ
เงินฉันจริงด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เงินก้อนเนี้ย ฉันจะเอาไปเปิดร้านอาหาร ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ทำไมนายโง่แบบนี้เนี่ยฮะถ้าเราเก็บเงินนั้นไว้เราก็จะรวยไม่ต้องมานั่งขอทานแบบนี้หรอก
ก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเงินนั้นมันไม่ใช่ของเรา
โอ๊ย ฉันไม่เคยเห็นใครโง่เท่านี้มาก่อนเลยโง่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 
อะไรของเขาวะ คุณลืมของอ่ะคุณ
โอ้ย
เอ้า น้ำหมด แย่จัง
คุณครับ น้ำส้มสักขวดไหมครับคนละ10 บาทเองนะครับ
งั้นขวดหนึ่งก็ได้จ้ะ
ครับ นี่ครับ
หวานเจี๊ยบ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เฮ้ย ขายได้จริงด้วยอ่ะ งั้น ถ้าเราขายได้หมดนี่ เราก็จะมีทุนไปซื้อของเพิ่มมาขาย คุณครับน้ำไหมครับ ข้าวต้มมัดไหมครับข้าวต้มมัดไหมครับข้าวต้มมัดไหมครับ คุณลูกค้าครับข้าวต้มมัดสักชิ้นไหมครับ
มีไส้อะไรบ้างจ๊ะ
นี่ครับ ผมขออนุญาตแนะนำข้าวต้มมัดของผมมีไส้สังขยาทำจากไข่ของแม่ไก่อารมณ์ดีมีไส้มันหวานฮอกไกโดจากญี่ปุ่นมีไส้น้ำมะพร้าวหอมจากเม็กซิโกมีไส้กล้วยจากสเปนและ มีไส้เผือกจากอาร์เจนตินาครับ
อุตาไม่เคยกินไส้แบบนี้มาก่อนเลยอะเอามาอย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับคุณลูกค้า
ไม่ต้องทอนค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ฉันเอาหนึ่งค่ะ
ได้ครับ นี่ครับ10 บาทครับ
หอมมากเลยค่ะ คุณทำเองเหรอคะ
ใช่ครับข้าวต้มมัดเนี่ยผมคิดค้นสูตรเองเลยนะครับนอกจากข้าวต้มมัดแล้วเนี่ยผมยังทำเป็นอีกหลายเมนูเลยนะครับ
จริงเหรอคะ ตอนนี้ฉันกำลังจะทำธุรกิจเปิดร้านขนม ไม่ทราบว่าคุณอยากร่วมธุรกิจกับฉันไหมคะ
ครับครับผมสนใจครับ แต่ ผมไม่มีเงินลงทุนมากพอขนาดนั้นหรอกครับ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เงินลงทุนฉันจะเป็นคนลงเองค่ะ ส่วนการทำขนมคุณต้องเป็นคนดูแลนะคะ และถ้าเราได้กำไรมาเมื่อไหร่ เราแบ่งกันคนละครึ่งตกลงไหมคะ
ตกลงครับตกลงครับ
ดีลค่ะ
ดีลครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ
คุณนุ่มครับ เดี๋ยวผมขอตัวออกไปทำธุระข้างนอกแป๊บนึงนะครับ ยังไงฝากคุณนุ่มดูแลลูกค้าที
คุณเลยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ครับ
เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ
คุณคะ ฉันมีเงินอยู่เท่านี้ พอจะกินอะไรได้บ้างไหมคะ คือฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วอะค่ะ
เงิน10 บาทจะมาซื้ออะไรได้ในร้านฉันฮะ สกปรกมากเลยเหม็นก็เหม็น ออกไปจากร้านฉันไป
แต่ว่าฉันหิวจริงๆนะคะคุณ นะคะ ฉันขอกินอะไรหน่อยนะคะ
ไปนะ
คุณนุ่มครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มีอะไรค่ะคุณเล แค่มีคนขอทานจนๆน่ะ มาขอซื้อของในร้าน คุณเลไม่ต้องสนใจนะคะ
คุณครับ คุณเป็นอะไรไหม นี่ คุณคือ
คุณเลรู้จักด้วยเหรอคะ
คุณนุ่มครับ ยังไงผมฝากคุณดูแลลูกค้าในร้านที ส่วนทางนี้อ่ะเดี๋ยวผมจัดการเอง
ได้ค่ะ
คุณจำผมได้ไหม ผมคือคนที่คุณเคยให้น้ำส้มแล้วก็กระดาษไง จำได้ไหม
นาย
เลิกนั่งขอทานได้แล้ว นายต้องทำงานหาเงินด้วยตัวเอง เอาน้ำแพ็คนี้ไปขาย พอได้เงินมาก็เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพนะ แล้ววันหนึ่งนายจะรวยเอง
มันจะเป็นไปได้เหรอวะ คุณลุกขึ้นก่อน
เฮ้ย จำได้สิ เฮ้ยไม่เจอกันตั้งหลายปี นายดูประสบความสำเร็จขึ้นเยอะเลยเนาะ ดูฉันสิ ตรงกันข้ามเลยอะ ตอนเนี้ย ฉันไม่เหลือใครสักคนแล้วอะ เพื่อนๆฉันก็ทิ้งฉันไปหมดแล้ว ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือฉันเลย
ไม่เป็นไรนะคุณ ผมจะช่วยเหลือคุณเอง ว่าแต่ ตอนนี้คุณพักอยู่แถวไหนเหรอ
ฉันนอนตามข้างถนนข้างทางนี่แหละ
ฮะ ข้างถนนงั้นเหรอ ไม่เป็นไรคุณ งั้นคุณไปพักที่บ้านผมก่อนไหม เดี๋ยวผมหาอะไรให้คุณกิน คุณหิวหรือเปล่า
หิว
งั้นไปที่บ้านผมกัน ไป
โห นี่ บ้านนายเหรอ สวยจังเลยอะ นายนี่ ต่างกับวันแรกที่ฉันเจอเลยเนาะ
เออคุณหิวไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณนั่งรอผมตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปหาอะไรมาให้ทาน
อืม
มาแล้วมาแล้ว อันนี้ ทานเยอะๆนะคุณ
ขอบใจนะ
ค่อยๆทานก็ได้ คุณ ผมขอบคุณคุณมากเลยนะ ถ้าไม่ได้คำแนะนำจากคุณวันนั้น ผมก็คงไม่มีวันนี้หรอก ขอบคุณจริงๆนะ
อืมไม่เป็นไร
เออ คุณ ผมมีเรื่องจะบอกอะ
อะไรเหรอ
ผมกำลังจะเปิดร้านขนมเป็นของตัวเอง คุณสนใจมาเป็นหุ้นส่วนให้กับผมไหม
สนใจสิ แต่ว่า ฉันจะทำงานนั้นได้จริงๆเหรอ
ได้สิ คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมจะสอนคุณทุกเรื่องเลย
ขอบคุณนายมากๆเลยนะ ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะไม่ทำให้นายผิดหวังแน่นอน
ถ้าอย่างนั้น ดิว
ดิว
จงช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทุกครั้งที่มีโอกาส แล้วโลกนี้จะน่าอยู่ยิ่งขึ้น